สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้ฮะเรากลับมากันอีกครั้งครับกับเกม Piggy เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับผมหลังจากที่เอ่อเกมได้ทำการเปิดตัวเวอร์ชัน beta เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาวันหนึ่งแล้วก็ปิดนะผมเพื่อแก้ไขปรับปรุงอะไรหลายอย่างนะครับผมก็วันนั้นผมทำคลิปไปละนะฮะวันนั้นก็ได้ไปเอ่อยอดวิวก็ได้ได้ถึงพันนะผมก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะสำหรับคลิปนั้นนะครับผมผมไม่ไม่คิดนะว่ายอดวิวจะถึงพันนะจริงๆขอบขอบคุณมากจริงๆนะครับ แต่วันนี้ครับผมพิเศษกว่านั้นคือวันนี้เป็นวันที่เกมประกาศเปิดอย่างเป็นทางการนะครับผม ก็คือเป็นเป็น full release นะครับผมโอเคครับผม อ่า โอเคนะครับก็ตอนนี้เป็น full release แล้วนะครับก็สังเกตว่าจะมีอะไรใหม่ๆมา เยอะแยะนะครับผม อ่าแล้วผมก็คงจะปิดเฟซไม่ได้นะก็คุณคงเห็นชื่อเฟซผมแล้วนะครับ บ้าจริง นะ อู้แพ็คผู้เล่นใหม่ อืม เนาะซื้อก็ได้ ที่ไหนๆก็ไหนๆละซื้อก็ได้นะ มันตั้งแค่ยี่สิบเก้าบาทเนาะซื้อเลยนะผมไม่เคยแคร์เยอะแพ็กเกจผู้เล่นใหม่แพ็กเกจรายวันนะก็จะมีสองแพ็คนะครับผมอ้อมันไม่มีแค่สองแพ็คดิแพ็คหมูอิ่มคุ้ม นะครับแพ็คเพื่อนรักนะ มันน่าจะมีอะไรที่มัน ไม่เหมือนกันแพ็คคนละครึ่งก็มาว่ะ ซื้อได้เลยไม่ต้องลงทะเบียน <laughs> แพ็คหมูใจง่ายยังได้ง่ายกว่าใจเธอโอ้โหมุกอะไรวะเนี่ยแพ็คหมูจุใจคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แพ็คหมูจัดใหญ่ไอเทมพิเศษเพียบนะ อ่าแพ็คหมูชนะ โอ้ อ่าโอเคโอเค ใบแปรรูปยาเร่งโต ยารักษาโรคยาแทงหมู ก็ไอระบบของเวอร์ชั่นนี้ผมว่ามันน่าจะมันน่าจะซับซ้อนกว่านะครับผม น่าซับซ้อนกว่าเวอร์ชัน beta ละนะ นี่เห็นไหมฮะ ไอ รูปร่างหมูเปลี่ยนไปนะจากเวอร์ชัน beta นะครับผม ดูดีขึ้นนะถึงแม้ว่าผมจะเกลียดตามันอยู่ดีนะ ตาไม่ คือคือตาไม่ใช่วะมันมัน มันไม่ใช่ตามันจะเหมือนกันทุกตัวไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไรนะขอแค่มันดีไซน์อย่างเงี้ยเอออย่างงี้ก็โอเคโอ้น่าเติมจังเลย เอ๊ผมเติมดีไหมเนี่ยไหนก็ไหนละ อ่า เดี๋ยวสี่สิบห้า ร้อยหนึ่งครั้งต่อสองวัน อ๋อแสดงว่าแสดงว่าเราซื้อได้เรื่อยๆใช่ปะ แต่เพียงแต่ว่าเราซื้อได้หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับอ่าถ้างั้นเอ่อวันนี้ผมจะลองจัดแพ็คคนละครึ่งก่อนแล้วผมนะไปจัดไปนะ ไหนๆอะผมอยากจะลองอุดหนุนวันแรกนะไม่ใช่หรอกนะผมอยากจะเอ่อ test นะผม ผมอยากจะลอง test หมูใหม่เป็นยังไงนะ เอ่อผมว่าผมต้องซื้อตัวเมียใช่ไหมเพราะไม่งั้นมันจะขยายพันธุ์ไม่ได้ไงนะคืออารมณ์อ่ะเวลาคุณอยากได้หมูใหม่คุณต้องการตัวเมีย <laughs> นะมันจะให้ไอ้ตัวผู้ผสมกับตัวผู้ไม่ใช่หมูเกย์นะ นี่ หมูตัวตลกนะครับซึ่งเป็นหมูพิเศษนะผมมีวางจำหน่ายช่วงเปิด Open Beta นะครับนี่นี่ยังเป็น Open Beta นะไม่ไม่ยังไม่ใช่ Full Release นะผมโอเคผมจะลองซื้อตัวหนึ่งนะครับ Let's go อ่า ทีนี้ผมต้องซื้ออาหารเตรียมไว้ด้วยใช่ไหม เอ่อรำข้าว ตังเป็นแสนนะไม่ต้องกลัว โอเค ตอนนี้ผมจำวิธีเปิดอะไรหลายอย่างได้ละนะทั้งเปิดน้ำเปิดอะไรนะครับผม เราต้องซื้อไอ้พวกนี้ด้วยนะผม หมูอ้วนดั้งเดิมเราซื้ออย่างละตัวนะ หรือจะซื้อมาทุกตัวไปเลยนะเรารวยนี่หว่าเออซื้อแม่งทุกตัวไปเลยนะครับ เวลห้าถึงจะปลดล็อกหมูฮันนี่นะครับหมูโคโค่เวลแปดหมูคากิอารมณ์ก็จะเหมือนกับเวอร์ชัน beta นะผม มันมีหมูนะช้างน้อยแมวเหมียวหมูไข่ดาวหมูยูโดหมูแม่ครัวหมูนักเรียนหญิงหมูมะเขือเทศ หมูแตงโม หมูแคปซูล โอเค เฮ้ยเขาเอาอันนั้นออกไปแล้วอ่ะไอหมู fairy tail อ่ะไม่อยู่แล้วนะ ช่างแม่ง นี่เอ๊ะจำได้ผมจำได้ว่า ไอเวอร์ชั่นเก่าก็มีนะหมูโตโตถ้าจำไม่ผิดครับอ่ะ อันเดี๋ยวก็ แล้วก็ขัดสีฉวีวรรณก่อนครับ คือบอกแล้วกว่ากว่าหมูจะโตอ่ะ มันมันจะนานนะผมอาจใช้เวลาเป็นวันเลยนะ แต่มันมีวิธีอยู่คือต้องเร่งโตนะครับ ถ้าเร่งโต work โอเค เวลสองครับ ให้น้ำอีก แต่ให้น้ำจะไม่ได้เวลนะครับ คือถ้าจำไม่ผิดผมต้องเร่งโตใช่ไหมต้อง ต้องเร่งโตถึงจะได้เวลนะ อ๋ออันนี้ก็ได้นวด นวดหมูก็ได้เวล โอเค นะครับ เนี้ยมันก็ยังเป็น หมูที่ยังตัวเล็กอยู่นะครับหมูที่ยังตัวเล็กอยู่หมายความว่าเอ่อมันจะมีโอกาสที่เพื่อนเราสามารถขโมยได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เห็นไหม เอ่อเวลาของเกมมันจะตรงกับเวลาจริงนะครับผมเขาบอกว่ามีระบบกลางวันกลางคืนด้วยนะกลางคืนจะทำให้เอ่อ ไอ้เพื่อนอ่ะสามารถมาขโมยหมูง่ายกว่าเดิม นะครับเฮ้ยผมก็เริ่มชักใจหวั่นๆแล้วว่าไอ้ ไอ้หมูที่ผมอุตส่าห์ซื้อมา มาโชว์ผู้คุณนี่จะโดนขโมยนะ ผมก็กลัวมันนะครับ ค้นหาคำขอ อันนี้คือ ไอ ดี ผมนะก็ใครสนใจนะครับ ใครสนใจอยากอยากเอ่อ ใจนี่ก็ได้นะผม ถ้าจะแจกแอดเพื่อนผมก็ได้นะวันแรกนะครับ มีวิธีเร่งโตเลยนะผมอยากจะแบบ อืม อยากเร่งโตอ่ะเอาเอานี่ให้โตเลย ไอ item อยู่ไหน item นี่ ใช้งานนี่ หมูตัวตลกนะครับ นี่นะ โอ้โตเลย โอ้งั้นผมก็ไม่ต้องกลัวโดนขโมยแล้ว <laughs> เย้ ผมไม่ต้องกลัวครับ โอ้มันเป็นหมูที่ไม่ตายด้วยเหรอ ไอ้ยา โอ้อายุของหมู Infinity วันนะครับผมเพิ่งเห็น เก้าวันจริงๆก็ตายแล้ว พวกนี้คือเอ่อโตต้องขายขายทิ้งไปเลยนะครับ โอเคแต่นี่คือไม่ตายนะโคตรดี ว้าวดีอะดีอะผมจะได้มีแบบตัวโปรโมท <laughs> โอเคโอเค อันนี้คืออะไรอะอ๋อ อันนี้คือไอในเกมคุณจำ Facebook ไอเกม Facebook รูปแบบเก่าได้ไหมไอเวลาที่เรากดเข้าฟาร์มเพื่อนอะมันก็จะมี โชว์ อันไอพวกเนี้ยมันจะให้หมูเราจัดแถวนะครับ จัดแถวนี้นะโอเคหันหน้านะ ระบุข้อความ ใคร ขโมยจะตบ มือให้เดี้ยง เลย จริงๆไม่ไม่มีให้ขโมยครับเพราะว่าไอหมูตัวโตเราก็โตแล้วนะครับเขาขโมยไม่ได้ละ นี่ ใครขโมยจะตบมือให้เดี้ยงเลยนะ บินนี่คืออะไร อ๋อโอเคปิดฮัทนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะผมนี่คือการจัดแถวนะครับ อ่าฮะ โอเคเอ่อทีเนี้ยผมจำไม่ได้ไงว่า ไอ เขา มันมันนั่นยังไงมันมันอัพมันมีวิธีอัพเวลอยู่อะ ยายืดอายุ ยาปรับยีนยาน้ำยาเร่งโตเบอร์เล็ก อันนี้ปะถ้าจำไม่ผิดคือผมต้องซื้ออันนี้ แล้วแล้วเวลมันมันจะขึ้น ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมต้องต้องบูต อันนี้ถือว่าผมมาลองอะไรอย่างนะ โหไม่ขึ้นเลยอันละห้า ดอกละห้า แทบไม่ขึ้น แทบไม่แตกต่างไอ้ยะ เติบโตอีกยี่สิบสี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองชั่วโมงโห รอเป็นวันใครขโมยคงไม่แตกต่างหรอ ช่วยไม่ได้งั้นผม ผมซื้อเอ่อพ่อพันธุ์ไปสักตัวแล้วกันนะไหนก็ไหนละ น้ำยาปรับ นี่ยาปรับยีนมันทำอะไร จะช่วยเพิ่มโอกาสคลอดลูกหมูพันธุ์พิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ อืม ซื้อดีไหมเนี่ย อ่า ผมเดี๋ยวผมต้องต้องเอ่อ คิดก่อนนะว่า เอ่อมันมีโอกาสไหมที่ว่าไอหมูตัวตลกสองตัวจะผสมพันธุ์กันแล้วจะกลายเป็นพันธุ์อื่นที่ดีกว่า นะผมกำลังคิดตรงนี้อยู่ นะหรือจะเป็นอาจจะรวมร่างกลายเป็นหมูตลกอีกตัวหนึ่งก็ได้นะผมอาจจะทำให้ทั้งแก๊งเป็นเป็นเอ่อโรงละครสัตว์ไปเลยนะ <laughs> ก็แย่ละ อ่ะผมให้ตัวนึง ซื้อไปตัวหนึ่งอ่ะ โอเค ซื้อตัวแล้วก็เอ่อน้ำยาเร่งโตเบอร์ใหญ่ไปเลยกลัวโดนขโมยนะ อ่ะเยี่ยม แล้วก็ได้ให้อาหารเพิ่มอีกนะครับ คือณตอนนี้เรายังไม่มีเพื่อนนะเราคง น่าจะยังหายห่วงได้นะเรื่องการ โดนขโมยนะ แต่ผมบอกเลยผมจะไม่มี จะผมจะไม่ยอมให้ใครมาขโมยหมูตัวตัวของผมแน่นอนผมบอกเลยนะเราจะปฏิบัติการขั้นพิเศษนะเร่งโต ทีนี้เราก็ เร่งโตสู่พิเศษนะ ให้หมูนี่นะ นี่ ผมว่าเขาปรับให้ไอ้เวลมัน มันนั่นแล้วเพราะว่าไอ้ตอนเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นทดลองอ่ะเขาเวลพุ่งโคตรไวอะแค่น้ำยาเร่งโตอะนะครับ แต่นี้มันไม่ใช่ละนะ เวลไม่ได้เวอร์วังแบบนั้นแล้วนะครับ นี่ผมซื้อแค่แค่นี้ก็ได้เดี๋ยว เอ่อเวเวลาเขาสามารถผสมพันธุ์ได้อะโอ้ดูเหมือนว่าเอ่อไม่ต้องรอถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะว่าตอนนี้ไอหมูตัวโลกเพศเมียของเรา พร้อมผสมพันธุ์แล้วครับ นะ เอ่อแต่ถ้าอย่างนั้นผมต้องขายหมูทิ้งว่ะ เอ่อ ผมขายนี่ทิ้งเออ ขายไปเลยนะ ขายได้สองเวลนะครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ ผมอยากจะลองอะไรบางอย่างนะครับ ไหนๆเราก็มีเหรียญอีเยอะละ ไอยาปรับยีนเออนี่นี่นี่ จะช่วยเพิ่มโอกาสข้อลูกพันพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รู้จะช่วยเปล่านะ แล้วก็มียาเร่งข้อด้วย อ่าข้อทันทีเลยอ่าโอเค เพื่อเพื่อไม่ให้เสียเวลานะผม คือทุกคนก็อยากเห็นใช่ไหมว่าถ้าผสมพันธุ์จะได้อะไรนะ ลองดูลองดู เดี๋ยวก่อนนะ ไอเทมน้ำยาปรับยีน นี่ใช้งานไป คือเราเราต้องฉีดก่อนนะ ต้องต้องฉีดก่อน เอ้า ไม่ได้เหรอ no why เสียใจด้วยบุคคลตัดแปลงยีนไม่สำเร็จ แสดงว่ามันมีโอกาสไม่ติดใช่ปะ โอ้ shit เพิ่มโอกาสข้อหลุมพรางพิเศษ โอ้ shit โอ้ no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมขอลองใหม่ขอลองใหม่แป๊บนึงโอเค เอ่อแล้วทีนี้ก็เดี๋ยว ผมให้น้ำก่อน ก็คือให้น้ำเอมันไม่ได้เวลเลยนะ โคตรเศร้าเลย อืมโอเค ทีนี้เอ่อผมจะลองให้น้ำยาปรับยีนใหม่ ผมอยากจะลองอ่ะนะ บอกจะช่วยเพิ่มโอกาสเพิ่มโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เซลล์มันมันมีโอกาสไม่ติดไง ครับ ผมอยากผมขอลองลองอีกเข็มหนึ่งถ้าถ้ามันไม่ติด เนี่ยเนี่ยมันไม่ติดนะครับผม แสดงว่ามันมันมันติดไม่ได้นะ โอเค แสดงว่ามันมัน มันอาจจะไม่อาจจะไม่ไม่ได้ผลกับหมูตัวตลกนะครับ ถ้าถ้าตามที่ผมเข้าใจนะมันอาจจะไม่ไม่ work นะครับผม นั้นไม่เป็นไร ถ้างั้นเราก็ผสมพันธุ์แบบปกติก็ได้นะ โอ้มันผสมพันธุ์ไม่ได้ผสมพันธุ์กันเองไม่ได้นี่หว่า ผมเพิ่งรู้เนี่ยมันผสมพันธุ์เองไม่ได้ ไอ้ยา no เอ้ยไอเวอร์ชั่นก่อนมันผสมพันธุ์ มันผสมพันธุ์ในในในข้อใช่ปะมันได้นี่ใช่ปะ ถ้าผมจำไม่ผิดแต่มันผสมพันธุ์ในไอในไอนี่ได้ ผสมพันธุ์ในในในเอ่อฟาร์มตัวเองได้เลย เดี๋ยวนี้ต้องนี่เหรอโอ้ นี่อย่างนี้ลำบากเลยดิ โอ้แย่เลย ถ้าอย่างนั้นผมต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณแล้วล่ะนะครับผมนะก็ใครที่คิดจะเล่นนะผมบอกเลยช่วยผมหน่อยจริงๆนะผมอยากผสมพันธุ์ หมูตัวนี้ผมมากเลยวะ นะ เดี๋ยวผมจะเก็บไอ้พวกนี้ไว้นะเผื่อว่าจะใช้กับตัวอื่นได้นะผม คือผมไม่รู้เนอะที่จริงๆห้ามันอาจจะไม่ติดเฉพาะหมูตัวโลกก็ได้นะอาจจะติดกับหมูตัวอื่นก็ได้นะครับผมเดี๋ยวลองเก็บเก็บไว้ดูนะผมเก็บพวกนี้ไว้ก่อนนะ มีบำรุงครรภ์มีเร่งโตแล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเอาเอ่อเพศเมียให้ให้โตเลยกัน นะครับเผื่อใครจะจะรีบนะผม ใครจะรีบอ่ะผมให้เร่งโตเลย ไอ ตัวอันนี้ โอเค พอดีผมสายรีบนะ นะก็นี่นะผมใครใครอยากจะช่วยผมนะตอนนี้เรามีแม่พันธุ์สองตัวนะครับ อยากผสมพันธุ์มาก <laughs> ต้องการผสมพันธุ์หนักมากนะผมก็วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเพราะ ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงเกมเพิ่งเปิดแล้วเราต้องการคนมาเล่นนะครับผม ครับก็ ประมาณนี้นะผมถือว่าอุดหนุนเกมนิดนึงนะเติมไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตอาจจะเติมอีกนะผมแต่ว่าตอนนี้เรามีหมูที่ไม่ตายแล้วนะครับผม ครับก็ประมาณนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub เป็นใจด้วยนะครับเดินหน้าสู่ สองหมื่น sub ด้วยกันนะครับผม นะอย่าลืมนะครับช่วยผสมพันธุ์หมูผมด้วยนะครับผม ช่วยช่วยช่วยหน่อยจริงๆนะครับ ช่วย add เพื่อนผมมาหน่อยนะครับมันจะดีมากเลยนะครับผมงั้นผมไปละนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ